เบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์แต่ละช่องด้วยนะครับบอฟิตบอถือได้มานี่นะครับ ก็ หวยวันนี้ก็ ไปเข้าที่เลขธูปกลับหัวเนาะก็เสียดายอยู่สำหรับชุดหนึ่งเจ็ดห้าเราไม่มาครับเลขวิ่งเราไม่มางวดนี้เป็นงวดที่สอง ถ้ารวมเฉียดหลุดมานี่ก็เป็นห้างวดแล้วนะครับแล้วก็ งวดนี้ไม่เฉียดนะแต่ว่าเลขธูปเนี่ยผมไม่ได้เน้นให้แล้วก็ผมผมผมเองก็เอาเอาตรงๆผมก็ไม่ได้ตาม อ่าผมไม่ได้กลับหัวผมตามอยู่นะครับผมซื้อหกแปดสี่อยู่แต่ว่าผมไม่ได้กลับหัวแต่ว่าเอาเพ่งเขาเพ่งเขา ไม่ลิขสิทธิ์
ลืม ชื่อนี่อะไร
อ่ะ ก็ไม่ได้กลับ หัวให้แต่ถ้าผมไปเน้นเลขทูบเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเลขทูบเราจุดได้ หกสี่แปด นะครับแต่ว่าถ้าผมไปเน้นเลขทูบให้หกสี่แปดก็เก้าสี่แปดก็จะถูกสามตัวกันในวันนี้ก็เห็นหลายคนถูกเพราะว่าดวงเขาดวงมีพี่เขาคือหนึ่งเลขหนึ่งเจ็ดห้ามันอั้นเขาก็เลยไปซื้อเลขทูบกันเขาก็ไปซื้อหกแปดสี่เก้าแปดสี่จังเสียเขาก็เลยถือสามตัวกันพี่น้องแต่ว่าก็เป็นความผิดของอาจารย์เองที่บ่ได้ไปเน้นเลขทูบให้ผมบ่ได้เว้าถึงปานใดแต่ว่าผมก็ไล่สดให้มื้อคืนไล่สดให้ผมโชว์แค่แป๊บเดียวเพราะว่าผมค่าดีใจเพราะว่าเมื่อเนี่ยผมก็สิไปรับรถกับพี่ดิวที่ละพันนะครับก็เลยค่าดีใจไปน้ำพี่ดิวอยู่ ก็เลยได้รถมากก็เลยดีใจไปเรื่องรถอยู่แต่ว่าเลขทูบเนี่ยก็ เมื่อกี้ไปอ่านคอมเมนต์ก็เห็นหลายคนกรี๊ดกันดีใจได้เลขทูบกับหัวค่ะอาจารย์เพราะว่าหนึ่งเจ็ดห้าอันก็เลยตัดสินใจซื้อเลขทูบก็เลยกลับหัวก็อาจารย์เคยบอกไว้อยู่แล้วว่าถ้าหก สี่แปดต้องซื้อเก้าสี่แปดด้วยเก้ากับหกเนาะ แล้วก็แต่บางคนบอกว่าเสียดายลืมกลับค่ะผมก็เสียดายครับผมก็ไม่ได้กลับผมก็ซื้อแต่หกสี่แปด นะครับผมก็ไม่ได้กลับหัวคือกันนะพี่น้องก็แล้วแต่บุญแต่ดวงครับแต่ว่า ก็มีคนถูกอยู่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ถูกก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า คนก็ ไปเน้นเลขทูปกันแม่นเอียงละบัดนี้ <laughs> แม่งแม่งกี่ตอดครับพี่น้องก็ เสียดายถ้าออกหนึ่งเจ็ดห้านี่สวยเลยล่างนี่ห้ามาแล้วนะตัวแรกว่าเป็นหนึ่งว่าเป็นเจ็ด อืมว่าเป็นหนึ่งว่าเป็นเจ็ดอย่างที่บอกแล้วครับตอนผมบอกไว้งวดก่อนโอ้งวดเมื่อกี้เฮ็ดยากอีหลีเลขมันบ่มันบ่ตรงกัน แต่งวดนี้เฮ็ดง่ายงวดนี้เลขเฮ็ดง่ายเลยนี่แล้วก็ เดี๋ยว งวดนี้ถ้าย้อนไปปีก่อนเราเข้าเลขทูบนะแล้วเราต้องกลับมาเน้นเลขทูบด้วยแล้ว เนาะที่ผมไม่อยากบ่เน้นเน้นไฮไลท์อย่างก็คือย่านพี่น้องซื้อหลายมันก็สิเหมือนหลายเนาะพี่น้องห้ามบ่ถึกแต่ว่า เฮากับแพ้บารมีปูปูให้มาคักๆได้หกสี่แปดนะเฮาก็แค่กลับหัวเก้าสี่แปดก็ถือสามตัวก็ยินดีนํครับนะผู้บ่ถือกะ ขอโทษหลายๆนะครับพี่น้องอย่างที่บอกล่ะมันเป็นแนวทางผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะถ้าฮู้ ก็คือบ่ต้องลุ้นครับเกือบแม่นได้รถฟรีก็บ่ได้ครับพี่น้องแต่ว่าก็ซ้ำถือเลขแล้วเอาซื้อรถน้ำพี่เดียวนะคุ้มแล้วมื้อนี้อ่ะสำหรับงวดหน้าจักนาทีล่ะเก้อ อ่ะต้องบอกไปเด้อสำหรับงวดหน้างวดประจำวันที่สิบหกมีนาย้อนไปปีก่อนเลขเราเข้านะครับปีหกเจ็ด ก็เมื่อนั้นก็บ่ดีบันได <laughs> แต่ว่าเลขเข้าเลขแต่งวดนั้นเลขไปเข้าเลขทูปผมจำได้เลยแปดเจ็ดบอกอืม งวดนั้นนะคนเมืองคลิปแปดล้านห้าเลยปีนั้นอ่า เข้าแต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขทูบด้วยแล้วกันเราจะกลับไปเน้นเลขทูบให้แล้วเพราะว่าช่วงนี้บารมีเรามันไม่พอแล้วมีแต่บารมีปู่ที่เหนือกว่าเราเยอะนะครับเนาะ ก็ สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางนะครับงวดนี้ใครจะตามก็แล้วแต่ใครไม่ตามก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็หลุดมาหลายงวด นะครับซื้ออะไรก็ได้นี่ ขอให้มีสาม I love you
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามนะครับ
แมนครับซื้ออีหยังก็ได้นี่ขอให้มีสามพี่น้องอืม เด่นสามรองที่สองนะครับเม็ดเดียวผมก็เลยให้อย่างนี้เลย สามสอง
อืมสามสอง
อ่ะมันเด่นสามรองสองเม็ดเดียวสามสอง สามเจ็ด
สามเจ็ด
ของไม่นั่ง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
แล้วก็สามเก้าครับ
สามเก้า
ไม่ไหนคน
ฟังอีกครั้งซื้อหยังก็ได้ให้มีสามสามสอง สามเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็สามเก้าครับพี่น้องอ่า สามตัวมีสามสองเจ็ด กับ
สามสองเจ็ด
สามสองเก้า
สามสองเก้า
อ่าสามสองเจ็ดสามสองเก้า เม็ดเดียวก็คือสามสองสองสามอ่า นะครับพี่น้อง คืองวดนี้ เลขทำง่ายแล้วก็สามเด่นรองสองสองกับสามนี่ตีคู่กันมาเลย ตัวอื่นนี่ไม่ค่อยเด่นจะมีเจ็ดที่พี่แอบเด่นมา ผมก็เลยคิดว่าถ้าให้ผมชอบที่สุดผมชอบสามสองเลย ผมชอบตัวนี้เลยตัวเดียวเลยงวดนี้มักตัวเดียวเลยละถือว่าถือกะแล้วแต่ละกะจุดธูป ต้องอาศัยบารมีปูทาธูปขึ้นมาตรงกัน หรือว่าเลขธูปขึ้นมาอีกจังหนึ่งเข้าไปวิเคราะห์ธูปน้ำดีกว่า อย่างน้อยกับกันตายเพราะว่าชุดนี้มันอาจจะอั้น เขาธูปงวดนี้คนมองขามไร อืมผมก็บ่ได้เน้นให้มันกับคิดที่ผมเองนะผมเน้นให้เนี่ย หกสี่แปดจังได้ผมก็ให้ถือเก้าสี่แปดผมบอกซื่อๆผมกล้าสาบานเลยถ้าผมเน้นให้เลขธูปนะแต่ผมบ่ได้เน้น
แม่น
อ่าบางคนก็จะไม่เน้นหกบ้านพ่อเรากับเก้าตัวเดียวกันนะครับบ้านผมนี่แหละอืมพ่อผมนี่แหละบ้านพ่อผมนี่แหละนะ
อาจารย์บอกอาจารย์เอกกลับหัวตลอดเลย
มันก็เป็น
วงการนี้เขาก็ครับ
คน วงการเนี่ยเขาคิดจังซี่
แมน
อ่า
หลายคนอาจมาด่ามาวงการเจ้ากับเรื่องของเจ้านะครับอืมวงการเนี้ยเราต้องฉลาดด้วยเออ
ใช่ครับ
เราต้องอยู่ให้เป็น ให้อยู่บ่เป็นเฮากับบ่รอดเด้เฮากับเจ๊งเหมือนการเล่นหวยเหมือนกัน อย่าไปซื้อเยอะ นะครับอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนฉะนั้นเราใช้สติวิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน นะครับเราไม่ซื้อเราไม่เสียตังค์ฉะนั้นเราก็ต้องใช้สติเหมือนกันงวดนี้แต่ผมดีอย่างนึงก็คือไม่เข้าเรายอมรับถึงเลขธูปจะไปปิ้นหัวเฮ้าไม่ได้ว่าเลขเฮ้าเข่าอันนั้นก็แล้วแต่ดวงเพิ่นที่เพิ่นจะถือว่าถือนะครับนี่คือสำนักเราเช่นเราปล่อยสี่คู่นี้จนถึงวันสุดท้ายเราจะไม่เปลี่ยนแปลงตอนนี้หางวดครับสี่งวดเมื่อกี้เฉียดแต่งวดนี้บ่เฉียดพี่น้องงวดนี้ไปกลับหัวเลขธูปกะเรื่องของเลขธูปไปกะเดี๋ยวล้อเลขธูปปูอีกเดี๋ยวกะสิส่งให้พี่ก๊อกเอาไปลงได้ครับเอาไปเฮ็ดคลิปเว้าเอาก็ได้ครับเอาไปใส่กันเพราะว่าเขาจะได้ดันเลขธูปน้ำผมไม่ได้ดันเลขธูปผมมาดันวันสุดท้ายด้วย ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเพราะว่าผมไปดันชุดหนึ่งห้าเจ็ดนี่คนดูสี่ล้าน แต่เลขธูปอ่ะคนดูแค่สองสามแสนนะครับก็แล้วแต่บุญคนที่ดูไลฟ์สดก็คือได้ไปนะครับนะกะตามไลฟ์สดกะบ่แม่นว่าสิถือเด้ รูปหกสี่แปดผู้ลังคนเขาบ่ได้กลับหัวผมเห็นคอมเมนต์อยู่อ่ะแล้วแต่ดวงครับผู้ลังคนก็เจ้าเนี่ยซื้อเลขก็เจ้าซื้อเป็นนะก็เจ้าก็เฮ็ดของเขาไป เออผมก็บ่ถือดอกเบื้องหน้าผมรูปถือว่าถือเบื้องเอานะครับ บ่ถือครับพี่น้องเมิดอ่อนหลอดเมิดด่าคือกันแต่ว่าก็ได้รถฟรีก็ซ้ำได้รางวัลใหญ่แล้ววะเออมื้อนี้น้องมีบุญเนี่ยอ่ะงวดหน้าแต่ว่างวดหน้า ถือว่างวดนี้มั่นใจนะเพราะว่าเลขทำไงงวดก่อนที่ผมบอกเลยว่า โอ้ยากวะแต่งวดนี้ตัวเดียวเลยสามสองสองสามบ่ต้องตัวอื่นเลยสำหรับผม
มั่นใจมากครับ งวดนี้
สามสองสองสามถือใจวะ
อาจารย์มั่นใจมากครับครับ
ผม แปดแล้วเนาะสามสองสองสามตัวเดียวเลยลอตเตอรี่ถือบ่ถือบ่หูได้พี่น้องตามบ่ตามก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอามันก็รุดอ๋อมันก็รุดแล้วก็ให้พิจารณาเอาเบาๆเอาพี่น้องเบาๆเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาแต่ผมดิซื้อตัวนี้แหละคันมักมันแย่ขายงวดนั้นงวดสิบหกธันวาที่ผมตามซื้อสองหนึ่ง แล้วผมได้ยี่สิบเก้าใบและเลขออกสองหนึ่ง งวดนี้ผมจะซื้อสามสองตำแหน่งนี่แหละ มันก็ง่ายเด้ซื้อตัวเดียวอ่ะมันก็สามสองสามเจ็ดสองเจ็ดสามเก้าก็แล้วแต่ไผสิมักแต่ผมอ่ะสี่คู่ผมซื้อเหมือนแต่ว่าผมสิมาเน้นๆเลยสามสองสองสามคอยพี่น้องโชคดีมีเงินกับสงกรานต์ก็ตั้งใจว่าจะสงกรานต์แล้วนะครับจะสงกรานต์ผมเชื่อว่าสงกรานต์นี้หยุดยาวหลายคนอยากกลับบ้านก็ขอให้ได้เงินตรงเนี้ยไปฝากพ่อฝากแม่เป็นค่าน้ำมันพี่น้องได้กลับบ้านกลับซองเอาเงินก้อนนี้ไปฝากพ่อกับแม่แล้วก็ จะให้คนซาใส่สงกรานต์คือเก่าแล้วก็พยายามเฮ็ดดีๆที่สุดหาค่าน้ำมันให้พี่น้องได้กลับบ้านไปฝากคนที่ฮักอยู่บ้านเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้คนที่ด่าก็บ่เป็นหยังครับบอกอย่างเดียวนะครับขอบคุณหลายๆที่ยังอยู่เคียงข้างนะครับเนาะถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณหลายๆครับเว้ายังไรว่าได้ครับสวัสดีครับ